ปีนี้ปังแล้ว ปีหน้าก็ต้องปังไม่หยุด ไหว้พระขอพร เสริมสิริมงคล 5 ภาค ต้อนรับปี 2568
สวัสดีเจ้า วัดพระธาตุดอยคำหรือมีอีกชื่อว่าวัดสุวรรณบรรพตเป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 1,300 ปีคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่ ภายในวัดผู้คนมากมายยังนิยมมากราบไหว้บูชาหลวงพ่อทันใจ ซึ่งเชื่อกันว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เรื่องการขอพรมาก หลายคนมาขออะไรก็ได้สิ่งนั้นตามปรารถนา โดยแนะนำให้ขอเพียงหนึ่งข้อนะคะ ถ้าสมตามปรารถนาแล้วให้มาถวายพวงมาลัยดอกมะลิตามจำนวนที่ได้บอกกล่าวกับหลวงพ่อไว้ตอนที่เราขอค่ะแนะนำสำหรับสายมูเลยนะคะ ใครที่มาเชียงใหม่ต้องไม่พลาดมาไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจกันค่ะ
ยังคงอยู่กันที่ภาคเหนือ ขอพาไปกราบสักการะองค์พระประธาน ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารจังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีระกา ใครที่เกิดปีนี้อย่าลืมหาโอกาสมากราบไหว้เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ หรือถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพลองมากราบไหว้ขอพรที่นี่กันดูได้ค่ะ และก่อนกลับอย่าลืมไปที่หอกังสดาลแล้วตีฆ้องสำริดให้ดัง เพื่อเป็นการประกาศบุญในวันนี้ค่ะ
ลงใต้ไหว้พระขอพร ที่กรมหลวงชุมพร หาดทรายรี จะมีจุดบริการดอกไม้และขายประทัดด้วยนะคะ ความงามอย่างไทยก็เข้าตาชาวต่างชาตินะคะ จุดธูปเทียนสักการะกรมหลวงชุมพรนะขอพรและอธิษฐานค่ะ ด้านบนจะเป็นที่ถวายดอกไม้และของแก้บนทั้งหลายนะคะนำมาวางที่ด้านบนได้เลยค่ะ ขอพรเสร็จแล้วต้องติดทองก่อนออกจากพระตำหนักค่ะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ อย่าลืมรับรางวัลที่1ก่อนกลับไปด้วยนะคะ มาเที่ยวชุมพรกันเยอะๆค่ะ
เที่ยวภาคใต้นอกจากทะเลสวยๆ ก็อย่าลืมแวะไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันด้วยนะคะ แวะมาที่สุราษฎร์พิกัดสายบุญไม่ควรพลาด นั่นก็คือศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานี นอกจากความศักดิ์สิทธิ์แล้วความสวยงามก็งดงามอย่างแท้จริงเลยค่ะ มาที่นี่ไม่ต้องเตรียมของไหว้มาซื้อได้ที่ศาลหลักเมืองเลยนะคะมาสุราษฎร์ต้องมากราบไหว้ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิต แนะนำควรมาตอนเช้าหรือตอนเย็น
ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุข
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
การงานราบรื่นประสบความสำเร็จ
และพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีนะคะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนๆ หากต้องการวางแผนทางการเงิน ชีวิตมั่งคั่งและมั่นคงตั้งแต่ต้นปี เข้ามาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินได้ที่ SCB ทั่วประเทศ หรือคุยกับพนักงานสาขาง่ายๆ ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องรอสาย เลือกบริการยอดนิยม นัดปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ เลือกวันและสาขาที่สะดวก เพียงเท่านี้ก็สามารถนัดหมายคุยกับพนักงานทุกสาขาทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้วค่ะ